แหมเฮียโบะแม่งเลยดีเวอร์กูจะสู้กับเฮียนั่นตอนนี้ก็ได้อยู่นะแต่มันมี4-3อ่ะ4-3อ่ะยังไงวะ
ไม่ ไม่ที่จริงอะถ้าให้เปิดอะถ้าให้เปิดตรงนั้นอะนี่สู้ได้ ถ้าเลือดเต็มอะ
ได้ ได้ไอ้ทีนี้เลือดไม่เต็มเหมือนกันเลือดเหลืออยู่ประมาณถ้าที่ดูนะตอนนี้เหลือ20%
เฮ้ย
เลือดจะเกือบเต็มเฮ้ยสองคนเดินทางว่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนชุดไหมเฮีย
ไม่มีชุดมีชุดเปลี่ยน
แน่ใจ
ไอ้เหี้ยไม่เตรียมพร้อมกันเลยวะ
เตรียมแล้วทางนี้เตรียมแล้วมีชุดแล้วแค่ปิด
เฮ้ย
อืมพวกท่านช่วยหยุดหน่อย
เฮ้ย
ว่าไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ย
เออ
เออ สวัสดีครับท่านมีอะไรหรือเปล่า
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นเดินผ่านพวกชนเผ่ามาไม่ใช่เหรอ
เออไม่เห็นอะไรนะ
แม้เมื่อกี้เห็นเจอพวกชนเผ่าที่บอกว่าไม่เห็นเนี่ยนะบ้าหรือเปล่า
คือว่าพวกเรา
แล้ว
แค่มาขายของ
ใช่พวกผมแค่จะเดินทางมาขายของนะ
ไม่
ขายของ
ถ้า แค่ อือหือ แล้วจู่ๆก็มี คนมาดักถือลูกโม่อ่ะแบบนี้เลยเตะ
ครับ
ไป
พวกมา
เดี๋ยวนะแซมข้าว่าไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย
อ่ะเอ็กซ์
อะไร
นะ
หลบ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 ครับพี่
เฮ้ยเฮ้ยลงก่อนลงก่อนลงก่อน
ข้าว่า
ไม่รู้เรื่องนี้ที่โจร
ลงก่อนลงก่อน เที่ยอะไรนะ
ถ้าจะขายผักทองแล้วก็ผัก
ฝาก
เราถอยมาดีกว่า
ชุด
มาขายของทำไมข้าต้องเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย
อุ้ยอุ้ยปืนลั่น ปืนลั่นปืนลั่น
เราถอย
ปืนลั่นปืนลั่น
เราถอยว่าเราถอยมา
ทางนี้ทางนี้มาเร็ว
ปืนลั่น
ถอยว่าเราถอยมาถอยว่าเราถอย
ไปแล้ว โอ้ยมัน
ปืนได้ค่าปืนลั่น
ใคร
โอ้ยมันยิงแล้วมันยิงแล้วมันยิงแล้ว
เจ้าบน
ไป
มันอยู่ทางนี้ ทางม้าสีน้ำตาลน่ะ
พวกท่านฟังก่อนปืนฆ่าลั่นปืนฆ่าลั่น
ทางประตู
เราได้ใจเย็น
อยู่ข้างบนเขาแล้วเปลี่ยน
บนเขานั้นข้าเอง
เอา สอรี่ท่าน
อยู่หลัง
ตาช่างไม่เคียงไกล พอที่จะเห็นร่างกายอันงดงามของท่าน
จัดการม้าตัวสีน้ำตาลมันทีซะ ม้าคือสัญลักษณ์ของผู้กล้า โปรดทอดทิ้งม้าเหล่านี้ฆ่ามันให้ตายซะ มันอยู่ตรงนี้น่ะ ตรงที่เราจอดม้ากันไว้น่ะ มันเจ็บหนักแล้ว อย่าปล่อยมันไป ตามหาพวกมันแนวหน้า แนวหน้าของเราเรา
ท่านระวังด้านบน
ฮะ ข้างบนอีกเหรอ
ตามแมนด้านบนท่าน บนมันเข้ามา
ว่าจะมาแบบ สันติน่าจะเออ
ร้อยท่าน อย่าให้พวกมันรอดไปได้
ไป จัดการมันซะอย่าให้มันตำรวจเขาได้
โอ้โห
โทษที ครับน่าจะ ข้างบนข้างบนท่าน อีก อ่ะ
โอ้ถ้าเป็นที่แคบไม่เสียเปรียบ
ขึ้นข้างครับกล้อง ขึ้น
ตาย
เรียบร้อยท่าน
กูตาย
ไม่คือปืนลั่นคือไม่ตั้งใจยิงเขาปืนมันลั่น
ไป โอ้ย ทำอะไรลงไป
ไอ้เหี้ย
ไม่ไอ้ทางเหี้ยเนี่ยเลือดไม่เต็มอยู่แล้วแม่งกูโยนดิงตีไปตั้งเม็ดหนึ่งไอ้เหี้ย